สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่มาเพชรยนต์สาขา1นะคะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมานำเสนออัปเดตรถกระบะนะคะที่ของเราเนี่ยเป็นรุ่นขายดีเลยนะคะ รุ่นฮิตเลยนะคะเป็น Toyota Revo นะคะตัวนี้ของเราตอนนี้นะคะมีหมดเลยตัวเตี้ยตัวสูงตัวออโต้ตัวเกียร์ manual ขับ 4 มีหมดเลยนะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะเป็นรถคัดเกรดทุกคันนะคะไมล์หลักหมื่นทุกคันนะคะที่สำคัญเลยคือราคาเร้าใจมากๆค่ะคุณพี่ขานะคะด้านหน้านี้เลยนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวเอมมี่จะพาลูกค้านะคะไปรับชมรถทีละคันกันเลยนะคะว่าเรามีรุ่นอะไรกันบ้างนะคะใครสนใจรุ่นไหนนะคะก็ลองโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะปรึกษาได้เลยนะคะว่าออกรถยังไงนะคะอาชีพนี้ไปได้ไหมนะคะเดี๋ยวพาลูกค้าไปชมกันก่อนเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota Revo นะคะ 2.4J นะคะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะเป็นตัว Z Edition ปี 19 นะคะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะน่าใช้งานนะตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะใครสาวก 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้สายซิ่งนะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะราคานะคะคือจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปนะก็สามารถซื้อคันนี้คนเดียวจบได้เลยนะคะไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมรายได้เลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นสีเทาดำนะเป็นตัว 2.4J เกียร์ออโต้ปี 19 นะคะเป็นโฉมของ Z Edition นะคะสีเทาดำ อย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้ ไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกระจังหน้ารังผึ้งนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมขนาดใหญ่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Revo เลยที่เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีมาให้นะตัวนี้นะคะรถตัวนี้ดั้งเดิมครับเป็นของจังหวัดระยองนะคะป้ายทะเบียนอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ สวยงามนะคะคันนี้ 559,000 บาทนะคะไม่ใช้งานเพียง 60,000 โลนะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะยางปี 2019 นะคะคันนี้เป็นยางปี 19 นะคะ สวยงามนะกระจกมองข้างนะคะมีกรอบโครเมียมหุ้มนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะคุณลูกค้าค่ะ สวยงามนะคันนี้นะ 559,000 บาทนะคะราคาดีงามมากเลยนะภายในสีดำนะคะออกโทนดุเลยรถคันนี้เพราะว่าด้วยตัวรถเป็นสีเทาดำ นะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนกระจกปรับคนขับปรับออโต้นะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคันนี้ ดูเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ 60,000 โลจริงๆนะคะไมล์วิ่งอยู่ 60,000 โลจริงๆนะคะคันนี้นะแทบจะใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะรถคันนี้2ปีนะไมล์ใช้งาน 60,000 โลตกปีละ 30,000 โลเองนะคะ Toyota Revo 2.4J นะคะ559นะคะปี 19 คันนี้รถมือเดียวนะลูกค้าบันเทิงนะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพเลยนะคะว่ารถไม่มีการชนหนักตัดต่อมาแน่นอนนะคะ คันนี้นะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีแดงอย่างสวยงามนะคันนี้ เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆเลยนะตัวนี้ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะ สวยงามนะคันนี้นะคะมาชมได้เลยนะที่เพชรยนต์ของเรานะคะ4ประตูด้วยนะคะได้กึ่งอารมณ์แบบรถครอบครัวไปในตัวนะคะและก็ได้รถกระบะไปในตัวเลยนะคะคันนี้นะ สวยงามนะคะ 559,000 บาทนะคะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มาตัวถัดไปกันดีกว่านะคะตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo 2.4e นะคะปี 18 ตัวนี้เป็นสีดำนะคะเป็นรถสีดำนะแต่งด้วยแม็กสีดำอีกเช่นเคยนะคะเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะตัวนี้นะปี 18 ไมล์วิ่ง 70,000 โลนะคะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนนะแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นจุดขายของ Toyota Revo เลยนะคะด้านหน้ารุ่นนี้นะคะที่ใครหลายคนจะเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนั่นเองค่ะนะคะตัวนี้ 530,000 บาทนะคะ 530,000 บาทนะคะจัดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่านะคะด้านในนะคันนี้ เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้คุณลูกค้าค่ะกระจกนะคะโอ้ยกลิ่นหอมมากเลยด้านใน นะคะ กลิ่นหอมจังเลยคันนี้นะคะ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมี multifunction นะเครื่องเล่นเป็นหน้าจอนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะเกียร์ manual นะคะคันนี้ไมล์ใช้งานเพียง 70,000 โลนะคะไมล์หลักหมื่นโลจริงๆนะตัวนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนจ้ะคันนี้เป็น open cab นะคะเป็น cab open นะคะคุณลูกค้าขา สวยงามนะน็อตไม่เคยขยับสักเม็ดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยังรอยังสวยงามอยู่ นะคะรับประกันเลยเรื่องคุณภาพตรงนี้นะใครชอบรถสีดำนะคะแต่งดูๆอย่างนี้มาชมกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ของเรา นะคะ คันนี้นะคุณลูกค้าขาใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ โอเคนะคะเราก็ให้ชมกันผ่านๆไปอย่างนี้ก่อนนะคะใครที่สนใจอยากมาดูรถนะคะมาได้เลยที่เสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย95นะคะเพชรยนต์ของเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะมาเลือกชมกันได้เลยนะคะที่บริษัทนะคะ ออกรถ0 บาทได้จริงนะคะ ดาวเริ่มต้น 0%นะคะ มาชมกันได้เลยนะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000นะคะ ถึงหลักล้านเลยเราก็มีนะคะ โอเคเนาะ แต่วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ